โอเคนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวรถไถทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ tractor คนรถไถนะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับช่วงนี้ เราก็จะเจอกันบ่อยขึ้นนะครับ เพราะว่ารถไถเรามีงานทำกันทุกวันครับ ซึ่งวันนี้นะฮะ ผมก็ มาปั่นนานะครับไถที่ปั่นนาครับ วันนี้เอามา2คันนะครับ วันนี้เอาตัว คูโบต้า L5018 ตัวนี้นะ ก็เดี๋ยว ไปดูพ่อตา ก็ตัวนี้ก็จะเริ่มทำนานะครับ เป็นการหว่านแห้งนะครับ ส่วนตัวโน้นเป็นตัว M60 นะฮะ ให้พ่อตาขับนะครับ วันนี้เอามา2คันก็เลยต้องให้ แกขับไปนะครับ ผมก็จะขับปั่น ตามไปนะครับ เดี๋ยวรอเขาหว่านข้าวก่อนนะครับ อันนี้เขาหว่านข้าวอะไรลุง
นี่หอมมะลิเปล่าเนี่ย
ข้าวมะลิใช่ไหม
เออ ข้าวพี่กายเนี่ยเขามาไว้หอมมะลิหอมมะลิอะไรเนี่ย
ครับ ก็แปลงนี้เขาก็ใช้เป็นข้าวหอมมะลินะครับ
มันไม่ใช่ว่าจะมาแตก
M60 ลูกปืนฐานแตกครับ
ไม่รู้กี่ปีแล้วมาแตกเนี่ย
ตอนนี้พ่อกำลังใส่อยู่ ดูเขาหว่านข้าวนะครับ อันนี้ก็จะปั่นไปรอบนึงครับ แล้วทีนี้ก็ จะให้เขาหว่านนะครับ แล้วเราก็จะปั่นทับ อีกทีนึงนะครับ คลิปนี้ก็จะมีคนสูงอายุหน่อยนะฮะ ก็แปลงนู้นก็ปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็หว่านใกล้เสร็จฮะเดี๋ยวเราก็จะ เตรียมไปปั่นนะครับ ตอนนี้ตัว M60 นะ ใส่ลูกปืนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มงานกันต่อนะครับ เล่นอะไรกัน โอ้ได้ช็อตเด็ดเลย ข้าวไม่ลง โอเค เดี๋ยวผมจะเตรียมตัวปั่นก่อนนะครับ นี่ชูนิ้วด้วย <laughs> ตอนนี้ M60 ลงงานต่อแล้วนะครับ
มาเดี๋ยวมาดูตาเราบ้างฮะมัน นานะครับ เกียร์ที่ใช้เนี่ยผมใช้เป็นกระต่าย2นะครับ ก็สำหรับส่วนแปลงนี้ผมก็จะไถอยู่กระต่าย1นะครับ เพราะว่าลักษณะของดินมันเป็นก้อนเยอะนะครับเราก็ต้อง ปั่นให้มันช้าลงนะครับ
ก็ยังเหลืออีกอยู่2แปลงนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็พักบ้างนะครับ เราปั่นไปแล้วก็พักบ้างนะครับ ไอตัว M60 ก็ ไอตัวแขนยกหักอีกแล้วนะครับ แขนยกหักก็กำลังไปซ่อมอยู่กำลังเอาแขนไปเชื่อมนะครับ วันนี้มันเป็นวันอะไรก็ไม่รู้เนี่ยของ M60 นะครับ ก็น่าจะเป็นด้วย สภาพรถนะครับ สภาพรถก็จะเก่านะครับเก่าแล้วทีนี้ก็เจองานที่ เยอะนะครับ มันก็อะไรก็สึกหรอกันไปบ้างนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะปั่นกันไปต่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็รอเขาหว่านข้าวนะครับแล้วก็ พ่อตาก็ไถนะครับ ตอนนี้เราก็รอกันไปก่อน ก็วันนี้มาทำงานก็เก็บบรรยากาศนะครับเก็บภาพบรรยากาศการทำงานมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก็ครั้งต่อไปก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่อง tractor คนรถไถด้วยนะครับผม เพื่อที่ จะได้มีกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็ ขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ